สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ NEWSCORNER มุมข่าวนะครับ วันนี้จะเป็นในส่วนของการอัปเดตข่าวสารการย้ายทีมของทีมในพรีเมียร์ลีกนะครับผม มากันที่ข่าวแรกทางด้านลิเวอร์พูลนะครับให้ความสนใจในส่วนของ Brozovic นะครับมิดฟิลด์ของอินเตอร์มิลานนะครับโดยดีลนี้นะครับทางลิเวอร์พูลน่าจะต้องการนักเตะรายนี้เข้ามาในส่วนของแผงกองกลางนะครับเพราะว่าทางด้านลิเวอร์พูลเองนะครับ มีนักเตะที่ได้รับการบาดเจ็บนะครับค่อนข้างจะเยอะ ไล่มาตั้งแต่ออกเล็กเชมเบอร์เลงนะครับคริสเตียนโจนนะครับแล้วก็เกอิต้าเดียโกอาคันตาร่านะครับอันนี้จะเป็นนักเตะในส่วนที่ได้รับการบาดเจ็บนะครับทางด้านลิเวอร์พูลน่าจะต้องการหานักเตะตัวใหม่นะครับเข้ามาแทนที่นักเตะที่อยู่ในระหว่างการบาดเจ็บนะครับโดยทางด้าน Brozovic นะครับน่าจะมีในส่วนของการสลับการย้ายทีมกันระหว่างทางด้านโรเบโต Firmino นะครับ ข่าวต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับให้ความสนใจในตัวของอาเรียน Rabiot นะครับมิดฟิลด์ในส่วนของทางด้านยูเวนตุสนะครับ โดยมีรายงานข่าวว่าทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับทางยูเวนตุสนะครับได้ตกลงในส่วนของเรื่องค่าตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้อยู่ในขั้นตอนในการเจรจากับตัวนักเตะในเรื่องของค่าเหนื่อยและก็รายละเอียดปลีกย่อยต่างๆนะครับ เดี๋ยวนี้ทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับต้องการ Rabiot นะครับเข้ามาแทนในส่วนของดีลในของฟรังกี้เดยองนะครับที่ค่อนข้างจะมีความคืบหน้าค่อนข้างที่จะช้านะครับแล้วก็ดูทีท่าว่าทางด้านนักเตะไม่น่าจะให้ความสนใจย้ายมาอยู่กับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทำให้ทางด้านแมนยูนะครับได้มองไปในตัวของทางด้านเอเรียน Rabiot นะครับเป็นตัวแทนที่จะ มาแทนที่ในดีลของเฟรงกี้เดยองนะครับโดยดีลนี้น่าจะมีความเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะสูงนะครับที่นักเตะน่าจะย้ายมาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในฤดูกาลที่จะมาถึงนะครับผม มาต่อกันดีลต่อมานะครับทางด้านติมอนไวเนอร์นะครับได้เดินทางออกจากทางด้าน เชลซีไปที่รังเก่าอย่าง RB เลซิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในตอนนี้น่าจะอยู่ในส่วนของขั้นตอนของการตรวจร่างกายนะครับแล้วก็รายละเอียดปลีกย่อยในส่วนของสัญญาของตัวนักเตะนะครับ โดยทางด้านเชลซีนะครับได้ทำการปล่อยตัวนักเตะให้กับทางด้านทีมเก่าอย่าง RB เลซิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยค่าตัวในการย้ายทีมครั้งนี้นะครับ ทางด้าน เชลซีน่าจะยอมพิจารณาในส่วนของค่าตัวอยู่ที่ประมาณ25ล้านปอนด์นะครับผมโดยทางด้านทิโมนไวเนอร์นะครับย้ายมาอยู่กับทางด้านเชลซีเมื่อปี 2020 นะครับในค่าตัว 47.5 ล้านปอนด์เดี๋ยวนี้จึงถือว่าในส่วนของทางด้านเชลซีนะครับน่าจะมีการขาดทุนในส่วนของค่าตัวของ ทิโมนไวเนอร์ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็จบไปแล้วนะครับในส่วนของการสรุปข่าวสารการย้ายทีมของนักเตะนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆครับผม